ไอ้พระ
หาหา
เอาไปหา
หาหาหาผู้ขี่ยัง
ลืมผัวลืมผัว
ผัวกูน่ะมันไอ้ยิน
ไอ้ยิน
หาเนี่ยผัวไอ้ขิงมัน
โอเคลืมลืมเสื้อผัว
ไอ้ยินเนี่ยกูเนี่ยผัวมึงไอ้ยิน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 หัวล้าน
โอเคโอเค
แม่นี่มันแปลกได้คันเป็นเรื่องจริงนี่แปลกได้นี่เห็นผัวนี่เอิ้นซื้อผู้อื่นมันแปลกนะ
ว่ามันต้องมีอย่าง
เออ
รับลมคำไหนมันต้องมีอะไรไม่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
เออแน่นอน
ครับนี่
แน่นอน
ครับ
อ๋อผัวตนเองมาจำหน้าอย่าแต่เรียกชื่อคนอื่น
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เอา
ครับ
เอาใหม่
อันนี้มันแปลกได้พี่น้องเฮา
เออเออยังไง
จริง ๆ แล้วนักแสดงผู้ยิ่งนี่
เออ
ผัวเจ้าของมาหน้าตาก็หู้แล้ว แต่ว่ามาสามารถเอิ่นชื่อผู้อื่นนี่ ผิดได้ครับ แสดงว่ามีเลสไน
มันต้องมีรับลมคมในมันต้องมีอะไรสักอย่างมันต้องมีเออมันต้องมีที่ความคุ้นชินกันนั่นแหละมันต้องมี
แสดงว่าเมื่อคืนนี่ผ่านมานะ
เออ
ไอ้เขาสวมหมวกเขียวให้ยินแล้ว
เออสมเขา